สวัสดีครับ ผมป้อง wannahome EP นี้ผมพามาดูบ้านครับ เขามีถึง2หลังสร้างอยู่บนที่ดินแปลงเดียวกัน วันนี้คุณการเจ้าของบ้านจะเป็นผู้พาชมบ้านทั้งสองหลังนี้นะครับ เชิญเลยครับคุณการครับ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นห้องอีกห้องหนึ่งจริงๆมันมี4ห้อง แต่พอดีเราอยากเปิดโล่งเราก็เลยเอาตรงนี้ออกให้มันโล่งมันก็จะเหลือ3ห้องก็มีห้องเรียนที่1 2แล้วก็ห้องโน้นมาดูห้องนี้ ห้องนี้ประมาณ5 คูณ 4โล่ง ไม่มี built-in อะไร
ครับผม อันนี้มีหน้าต่างทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเปิดหน้าต่างเนี่ยอากาศก็จะถ่ายเทได้สะดวกนะครับผม
อยู่ไหมมีต่าง มีห้องนี้ ห้องนี้เมื่อก่อนมันเป็นห้องเก็บของ แต่จริงๆถ้าเป็นห้องนอนก็ได้มีหน้าต่างนะครับ ห้องนี้เล็กหน่อยแต่บรรยากาศดี ห้องนี้เล็กหน่อยแต่บรรยากาศดี นี่ข้างหลัง บรรยากาศร้อนนะธรรมชาติอากาศดีตอนเช้า
มีวิวบ่อน้ำ
ครับ ห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมด ในไฟได้เลย ห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่หมดเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ข้างในใหม่หมด หนึ่งห้องฝั่งนู้นห้องหนึ่ง มาดูฝั่งนี้อีกห้องหนึ่ง นี่หนึ่งห้อง ปูกระเบื้องใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมด ก็มีอะไรบ้านโล่งๆหลังเดียวบ้านโล่งๆไม่มีอะไรมาก เป็นบ้านความรับรอง
โอเค อันนี้หลังแรกนะครับผม แล้วเราไปดูอีกหลังหนึ่งครับด้านใน
ถนนคอนกรีตนี่ก็ทำใหม่หมดไป600,000 กว่าบาท ข้างล่างเป็นโครงเหล็กทำอย่างดีเลย
เห็นคุณการบอกว่าวางระบบในเรื่องของสปริงเกอร์ในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้ด้วยเดี๋ยวไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ใช่ ระบบน้ำเนี่ยเป็นระบบ ตั้งเวลา มันจะทำงานเองมันจะดึงน้ำจากแม่น้ำด้านหลังผมเดินท่อไปประมาณ100 เมตรแล้วถึงเวลามันจะดูดน้ำเข้ามาเก็บไว้ใต้ดินจะเป็นห้องเก็บน้ำอยู่ใต้ดินแล้วเราตั้งเวลากี่ชั่วโมงก็ได้ทำงานทีนึงมันจะทำงานเองกี่ชั่วโมงแล้วก็ตัด ไฟก็ติดเองถึงเวลามืดปุ๊บพออากาศเริ่มมืดไฟระบบภายนอกเนี่ยติดเองทั้งหมดเลยไม่ต้องมาเปิดปิด
ครับ
ครับ เข้ามาดูหลังนี้ ต้องถอดเลยพี่ ข้างหน้าเป็นปูกระเบื้องพื้นหินอ่อนทั้งหมดเลยครับ หินอ่อนทั้งหมดเลยแล้วก็ราวสแตนเลส
เป็นหินธรรมชาติเนอะไม่ใช่เป็นกระเบื้อง
ครับ ไม่ใช่ครับเป็นหินอ่อนข้างนอกเป็นหินอ่อนใช่ครับ
อ่าเป็นหินอ่อนธรรมชาติเลย ครับ
ข้างในเป็น built-in ไม้สักทั้งหมดเลยครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 4ห้อง1ห้องพักแล้วก็ห้องแม่บ้านห้องหนึ่งเท่ากับ5ห้อง
ครับผม
5ห้องห้องน้ำ1 2 3 4ห้องน้ำ5ห้องนอนเนี่ยครับมาดูห้องนี้ ห้องนี้มีแอร์ตัวหนึ่งแอร์ใช้ได้ปกติครับ เป็นห้องน้ำตู้เสื้อผ้า built-in ตู้เสื้อผ้า built-in ทั้งหมด คือไม่มีคนอยู่ นี่ตู้เสื้อผ้า เตียง built-in ทั้งหมดครับ built-in ไม้สักหมดแล้วก็มาดูห้องนี้ ข้างนอกก็ วอลเปเปอร์ทั้งหมดทั้งหลัง นี่ก็มีห้องน้ำในห้องในตัวห้องหนึ่ง ห้องน้ำในตัวห้องหนึ่งไม่ได้ทำความสะอาด แล้วก็ในห้องนอนมีแอร์ห้องนี้ก็มีแอร์เตียง built-in ตู้เสื้อผ้า built-in เตียง built-in ทั้งหมด มาดูห้องนี้พี่ห้องนี้จะเป็นห้องทะลุรวมกัน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโล่ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in มีห้องน้ำในตัวแต่ห้องน้ำมันจะทะลุห้องได้ ใช้ได้สองห้องใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันได้ นี่ก็ปูกระเบื้องใหม่หมดเลย นี่ก็เป็น built-in แล้วก็ ตู้เสื้อผ้า built-in ทั้งหมด ครับทะลุออกข้างหน้านี่เลย นี่มาดูห้องพัก อันนี้เป็นห้องพักครับ ห้องพักเป็นชั้นไม้สัก built-in ทั้งหมดเลยแล้วก็ตู้โชว์ไม้สัก ปิดได้มีประตูปิดเป็นบานพับ แล้วก็เป็นบาร์ฝรั่ง บาร์เป็นไม้สักทั้งหมดเลย เนื้อที่ผมไม่แน่ใจอย่างนี้เท่าไหร่อะที่ในโฉนดที่พี่ดูในใบปลูกสร้างกี่ตารางวาไม่แน่ใจ
200ประมาณนี้ครับ
200นะ นี่ในครัวก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำแม่บ้าน แล้วก็ อันนี้เป็นครัวฝรั่ง ครัวด้านใน เป็นชั้น built-in ทั้งหมดครับ และอีกด้านนึงเป็นครัวไทยต่อกัน อันนี้เป็นครัวไทย ต่อกัน ทะลุเข้าห้องแม่บ้านได้เลยนี่แม่บ้านอยู่ห้องนี้ ตื่นมาเราพาได้เลย อันนี้เป็นห้องแม่บ้านทะลุออกด้านหน้าได้เลยพี่ออกไปดูรอบๆนะผมที่ออกไปดูรอบๆรอบๆเดี๋ยวผมพาไปดูระบบน้ำข้างหลังเลย
ได้ครับ
ด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็ติดกับมหาลัยสารพัดช่าง อันนี้เป็นบ้านพักครูทั้งหมดเลยโซนนี้จะเป็นไม่ใช่โซนอาคารเรียนเป็นโซนบ้านพักครูจะเงียบ สงบ นี่เป็นห้องเก็บของ ทำเอาไว้สำหรับเก็บของ เวลามีอะไรก็มาเก็บห้องนี้ นี่บ้านพักของ ถนนรก รกมาก นี่พี่ไปดูระบบน้ำ ระบบน้ำเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้ามาเก็บไว้ที่นี่ นี่มันจะดูดน้ำจากแม่น้ำเข้ามาเก็บไว้ที่นี่ 4,000 กว่าลิตร แล้วถึงเวลาระบบตัวนั้นจะทำงานเองระบบปั๊มน้ำจะทำงานเอง แต่นี่ผมปิดระบบไว้พอดีไม่มีคนอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูระบบน้ำ ตู้ควบคุมอันนี้ตู้ควบคุมมันมีระบบตั้งเวลาพี่ เฉพาะตู้กับชุดระบบน้ำเนี่ยเกือบ400,000ที่ผมทำอะตั้งเวลาที่ตัวนี้ตั้งวันเวลา เราจะให้ทำงานวันละกี่ชั่วโมงก็ได้ทำงานครึ่งชั่วโมง4 ชั่วโมงหยุดก็ได้
ครับผม
ครับ ที่เดือดร้อน เนี่ยระบบน้ำจะทำงาน มันจะทำงานมันเอง ปกติตั้งเวลาให้มันทำงานเอง เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ2 ไร่กับ1 งานเต็มครับ เนี่ย อำเภอเมือง บรรยากาศดีอากาศดีเลย เช้าเย็นนกเยอะ รวมมูลค่าที่ปลูกสร้างไปน่าจะประมาณ16 ล้าน นะตอนนั้นนะเมื่อ7 ปีที่แล้ว แล้วนี้ที่รีโนเวทรอบหลังที่ทำถนนไป รีโนเวทบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบใหม่นี้หมดไปอีก2 ล้านกว่าบาท รวมๆน่าจะประมาณ16 ล้าน17 ล้านที่ลงทุนไป แต่ไม่มีคนอยู่ <laughs> ดูแลก็เลยอยากขาย
อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือสามารถติดต่อคุณการได้โดยตรงนะครับผม
ครับ ไม่ผ่านในนะ
ครับผมไม่ผ่านในหน้านะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยขอบคุณคุณการก่อนนะครับผมที่มาเปิดบ้านให้เราดูวันนี้นะครับผมขอบคุณครับคุณการครับ
ขาย